สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยไทยนะคะ แนวทางหวยไทยงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่เออ งวดประจำวันที่ สิบหก นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคน เนาะ ก็มาดูกันนะคะ แนวทางก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางนะคะ ของตำไทยนะคะ แอดก็คำเตือนนะคะ ก็มีคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเป็นแนวทาง ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ เอาก็เอาตามนี้แหละค่ะทุกคน เอาเขียนเอานี่แหละค่ะ ทำคลิปไม่เป็นนะคะ ตัดต่อไม่เป็นนะคะ ทุกคน ช่วงนี้นะคะ ช่องแอดก็โดนเพ่งเล็งหน่อยนะคะ อาจจะแบบว่า เออ ไม่ได้มีอะไรที่แท็กนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะหาคลิปนั้นคลิปนี้นะคะ ก็ลองเลื่อนดูนะคะ แอดก็ยังไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้คัดลอกลิงก์นะคะ ไม่ได้คัดลอกลิงก์ให้นะคะ ไอ้พวกที่แอดวางลิงก์อะค่ะ วางลิงก์อะเป็นลิงก์คลิปวิดีโอนะคะ ช่องของแอดนะคะ ไม่รับงานโฆษณาเว็บการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่แปะลิงก์เว็บการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคน มีแต่แปะลิงก์ไอ้แปะ แปะลิงก์คลิปนะคะ แต่ละคลิปบางที เอฟ ซี หาไม่เจอนะคะ แต่ว่า เอ ไอ เขาอาจจะตรวจจับนะคะ บางครั้งอาจคิดว่าเราแปะลิงก์แปะลิงก์ไอ้นี่หรือเปล่านะคะ ทั้งๆที่เราคัดลอกลิงก์วิดีโอของเราเนาะ คิดว่าเราแปะลิงก์การพนันหรือเปล่านะคะ อาจจะตรวจจับไปอย่างนี้เนาะ เออ ก็ว่ากันไปนะคะ ทุกคน ช่วงนี้แอดก็ลองเลื่อนๆหาดูนะคะ แอดก็ไม่ได้ไม่ได้แปะให้ แอดก็ยัง ช่วงนี้มันยังใหม่ยังแผลยังสดอยู่ค่ะ แผลยังสดอยู่รอเขา รอเขาหายเพ่งเล็งเราก่อนนะคะ เออ ช่วงนี้เราก็เงียบไว้ก่อนนะคะ ทุกคน ว้าย สวีทสวาทไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน <laughs> โอ้ย เราก็คือคืนเหมือนเดิมแล้วค่ะ ทุกคน แค่ระวังแค่นั้นนะคะ อาจจะระวังคำพูดนะคะ แต่บางครั้งก็ ก็เผลอค่ะ ทุกคน ก็เผลอนะคะ ก็เผลอก็หลงก็ลืมนะคะ เน้นและย้ำนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อันนี้เป็นตำไทยเลยนะคะ แอดจับคู่ตัวเด่นนะคะ ลองจับตัวประกบตัวเด่นงวดแรกนะคะ แล้วจับงวดแรกนะคะ เลขกระดันตรงใจอีซอยซะเหลือเกินนะคะ ทุกคน จับงวดแรกเลขก็ตรงใจซะเหลือเกินนะคะ อ่ะมาดูกันเลยนะคะ สถิตินะคะ สามงวดที่ผ่านมามันเข้าด้วยค่ะ เฉพาะล่างอย่างเดียวนะคะ เฉพาะล่างอย่างเดียวเราก็เอาตำแหน่งนะคะ แอดก็เอาตัวนี้นะคะ นี่ตัวเด่นหวยไทยนะคะ เด่นหวยไทยนี่ก็คือเก้างวดยังไม่หลุดเลยนะคะ หลักหน่วยหลักสิบค่ะ ทุกคนหลักหน่วยหลักสิบก็คือไปกลับเนาะ เรามาดูกันนะคะว่าแอดเอามาจับกับ กับ เอฟ ซี เอาไปจับเองนะคะมันจะชนกันไหมหรือว่ามันจะกอดคอกันมาไหมนะคะทุกคน ตามนี้นะคะตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ยังไม่มานะคะมันถึงคิวจะมาหรือยังนะคะตำแหน่งสุดท้ายนี่แอดให้เด่นห้าตัวใช่ไหมคะแต่ว่ามันมาแค่สี่ตำแหน่งนี้นะคะคือศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะสี่ตำแหน่งนี้เห็นไหมคะยังไม่มาเลยนะคะตำแหน่งนี้เนาะ เก้างวดนะคะยังไม่มามันจะมางวดที่สิบหรือเปล่านะคะแต่ว่า ก็ถือว่ามันก็ไม่น่าลงทุนเนาะตำแหน่งนี้ถ้าเลขติดสี่วะค่ะงวดก่อนนี้เลขติดสองไม่น่าลงทุนล่างหวยเอาไปเป็นเลขดับล่างได้เลยได้นี่ <laughs> แม่นบอกค่ะเอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่แล้วมันจะมาบอกค่ะเอาไม่แน่ดิค่ะทุกคนไม่แน่เนาะ เออไม่แน่ดิไม่งั้นมันก็จะไม่น่าสนใจเลยนะคะอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนค่ะทุกคนลองดูนะคะเผื่อชอบดีเนาะ แอดก็เอาศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะทุกคนเอาศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแล้วก็หาตัวประกบนะคะงวดแรกนะคะก็เข้ามาแล้วสามงวดนะคะแอดลองทำเนาะตั้งแต่ปีใหม่นะคะ ลองจับคู่ดูนะคะลองหาตัวประกบดูนะคะก็ได้มาแล้วนะคะได้มาแล้วนะคะคิดสูตรคิดสูตรจนปวดหัวนะคะ คิดแต่สูตรมือมือมือเว้นเว้นเนาะนี่นะคะก็ตามนี้เลยนะคะแอดเอาตัวเด่นนะคะตัวเด่นของทางช่องนะคะตัวเด่นไม่เสียงเบาไหมนะคะทุกคนสั่งใหม่ๆแล้วนะคะสั่งใหม่ๆแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเออถือว่าเราก็ไม่ได้เปลี่ยนไมค์มานานแล้วนะคะโอ้ข่อยนี่คือใส่ไม่เปลืองแท้แล้วเมื่อคืนนี้ยิ่งล่วงอยู่นะคะนี่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์หนึ่ง สอง สามประกบสี่ ห้า หก เจ็ดนะคะทุกคนมันก็จะได้ห้าหนึ่งนะคะแต่ว่าตำแหน่งที่นี้ไม่มานะคะตำแหน่งที่น่าลุ้นก็คือสี่ตำแหน่งนี้นะคะก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะทุกคน อันนี้นะคะงวดที่สองนะคะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะประกบศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะทุกคนมันก็จะได้สอง สามนะคะแล้วมันชนกันเลยนะคะสอง สามชนกันนะคะทุกคน อ่ะมาดูงวดที่สามนะคะงวดล่าสุดที่มันออกห้าหนึ่งหนึ่งห้าก็คือไปกลับนะคะหลักหน่วยหลักสิบเนาะเด่น ก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะประกบสองสามสี่ห้านะคะประกบสองสามสี่ห้าค่ะทุกคนมันก็จะได้ตามนี้นะคะ ทุกคนเอาไปประกบตัวไหนเนาะทุกคนประกบตัวไหนนะคะเพราะว่าแอดเพิ่งทำงวดแรกนะคะเพิ่งทำงวดแรกนี่แหละค่ะทดลองงวดแรกเลยนะคะ ทดลองงวดแรกไม่รู้จะเป็นยังไงค่ะ จับจับทดลองงวดแรกเลยนะคะงวดนี้แอดลองทำดูไม่รู้จะเข้าไหมนะคะแต่ว่าโอ้ยเลยคือถือใจคอยแถม เลขถือว่ามาต่ำนะคะมาต่ำก็ขอให้ตัวเด่นอย่าหลุดนะคะขอให้ตัวเด่นอย่าหลุดแอดก็เอาศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่เนาะเรามาลุ้นกันว่ามันจะออกอะไรนะคะก็คือตัวนี้นะคะนี่นี่นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะศูนย์ หนึ่งเอาลืมเขียนตัวประกบนะคะ อันนี้ก็ประกบนะคะ ตัวเด่นกับตัวประกบนะคะตัวเด่นกับตัวประกบชนกันสนั่นเลยห่วยไม่ใช่จะมาตัวนี้บ่ทุกคนเพราะมันสิมาเลขถ้ามาหากินแอดแล้วบ่เนาะว่าสันแอดแหงเล่งไว้ เดี๋ยวนะคะที่ติ๊กไว้นี่ไม่ใช่อะไรนะคะเลขทำมาหากินนะคะแอดก็ติ๊กไว้ก่อน อันนี้คือชุดเต็มนะคะชุดเต็มเลยนะคะประกบคู่ค่ะทุกคนประกบคู่ชุดเต็มเนาะ ชุดเต็มนะคะก็จะได้นี่นะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ประกบนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะทุกคนประกบหนึ่ง สอง สาม สี่แอดจับได้นะคะก็จับประกบคู่นะคะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่นะคะสอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่นะคะสาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่นะคะสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่อันนี้คือล่างอย่างเดียวนะคะถ้าตำแหน่งนี้มันไม่มานะคะมันจะเหลือศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่ก็โอ้สวยแท้เลขแอดก็ไปแล้วนะคะครึ่งหนึ่งทุกคนถือว่าเลขลงต่ำเลยนะคะเลขลงต่ำโอ้ยถูกใจอีช้อยแท้โอ้ยไม่ใช่จะห้าหนึ่งแล้วก็สองสามอีกบ่คะทุกคน หรือจะเป็นเลขพี่น้องหรือจะเบิ้ลอีกบ่เนี่ยค่ะจับได้แบบนี้นะคะสามงวดที่ผ่านมานะคะเอาตัวตัวเด่นสูตรของแอดนะคะไปทำเป็นตัวประกบมันก็ได้แบบมันก็เข้านะคะทุกคนไปกลับนะคะไปกลับเนาะ ไปกลับ แต่ถ้าถ้าถ้าตำแหน่งที่สี่มันไม่มาเราก็ต้องตัดสี่ตัวนี้ออกนะคะแต่อะไรก็ไม่แน่นอนค่ะตัดเอาเองโหลดเด้อ อันนี้ก็ชุดเต็มนะคะชุดเต็ม ชุดเต็มล่างนะคะชุดเต็มล่างเนาะชุดเต็มล่าง มีชนกันกับ เอฟ ซี ไหมเนาะมีใครจับได้ไหมคะทุกคนมีใครจับแล้วหรือยังนะคะเอาศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ไปจับแล้วหรือยังนะคะเพราะว่าแอดก็เพิ่งปล่อยเนาะ อ่าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะประกบกับหนึ่ง สอง สาม สี่เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี่จะมาไหมหรือมันจะออกเลขสิบสี่กุมภาค่ะ อันนี้คือสิบสี่กุมภาเลยเนาะนี่เนาะสิบสี่กุมภานะคะไม่แน่เด้ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ อาจัดไปค่ะทุกคนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้เป็นแนวทางที่ดีขอให้มันเข้าค่ะถ้ามันเข้าอีกนะคะงวดหน้าจะรีบทำลงให้เลยนะคะ เออคิดสูตรทางคืนนะคะกว่าจะได้สูตรออกมาแต่ละสูตรโอ้ปวดหัวเลย หาหาเลขแอดเห็นเลขมันตรงใจแอดนะคะแอดก็เลยลองหาจับดูนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เลขตรงใจเลยแล้วมาจับมันก็ได้อย่างนี้นะคะอ่าลองดูค่ะทุกคนงวดงวดแรกแหกหมานเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ